ยินดีต้อนรับสู่ท่าอากาศยานสนามบินนานาชาติขอนแก่นนะคะ Airport Khonkaen ค่ะ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถอาคารจอดรถนะคะแล้วก็มีสกายวอล์ก ตุ๊ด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 เชื่อมกับอาคารผู้โดยสารนะคะขาเข้าขาออกตรงนี้นะคะ ไปเราไปดูข้างในกันค่ะ จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองนะคะจะเป็นรหัสไปรษณีย์สี่หมื่น สีเหลืองคืออะไรคะคือดอกคูณค่ะอยากรู้อะไรสแกนเลย พี่ตู้รู้ทุกเรื่องอยากรู้อะไรสแกนเลย นี่ค่ะตรงจุดจอดรถ อ่าบัสวิ่งเข้าสนามบินนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะมี พี่ไดโนเสาร์ค่ะเป็นสัญลักษณ์ของขอนแก่นนะคะดอกคูณแล้วก็แน่นอนอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าถ้ามาขอนแก่นก็จะต้องคู่กับ ไดโนเสาร์นะคะ รีวิวไปตั้งแต่ลานจอดรถเลยแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ ลานจอดรถสนามบินขอนแก่น มีลิฟต์ด้วย แต่ไม่แน่ใจว่าอาคารจอดรถมีกี่ชั้นนะคะ
ชั้นสามค่ะ Third floor.
ผู้โดยสารขาเข้าจะเชื่อมลานจอดรถชั้นสามนะคะ อ่า นี่มีสกายวอล์กแบบนี้เลยค่ะ ว้าวสนามบินขอนแก่นนะคะ ว้าว นี่ค่ะก็มีสกายวอล์ก เชื่อม อาคารผู้โดยสารขาเข้า แล้วก็อาคารก็จะเป็นกระจกใสๆแบบนี้ ฟับ อาคารผู้โดยสารขาเข้า อืม ก็จะมี ร้านรวงอารมณ์คาเฟ่คาเฟ่ อ่าแล้วก็ เห็นได้จากว่าอาคาร อาจจะยังไม่ได้มีผู้คนเท่าไหร่นะคะ กว้างกว้างกว่าเดิมกว้างกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ มีลิฟต์มีบันไดเลื่อน คือมันก็ดูสะอาดสะอ้านดูใหม่ ดูมีพื้นที่ อ๋อ อันนี้ ก็เริ่มมีเขาเรียกอะไร ร้านเอเจนต์รถเช่าต่างๆ ก็จะเป็นโซนนี้ เข้าใจว่าในอนาคตถ้ามีการเปิด หรือสถานการณ์เศรษฐกิจอะไรดีขึ้นแล้วน่าจะมีเปิดอะไร มากกว่านี้เนาะดูดิ เนี่ยตรงช่องๆที่เป็นล็อกๆนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็น เนี่ยค่ะ ร้านอะไรแบบเนี้ยค่ะ อ๋อไม่ใช่ร้านนี่เขาเรียกว่าเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ อืม นี่ก็เป็นรถให้เช่าเนาะ Six Rent a Car Angel Car Rent Budget เอ่อเจ้านี้เป็นของขอนแก่นเลยมั้งเนี่ยเก้าเก้าเก้า Car Rent ขอนแก่นนะคะ อ่ะ แล้วก็มีอะไรอีก ตารางเดินรถค่ะ ขอนแก่นซิตี้บัสสนามบินเข้าเมืองนะคะ ตารางเดินรถ อืม หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม ตารางประมาณนี้เลย จอดที่ไหน จุดขึ้นรถจอดรถขนส่งสาธารณะชั้น จี ค่ะ นี่ อือฮึ โอเค มีแท็กซี่มิเตอร์ด้วยนะคะ ขอนแก่น แท็กซี่มิเตอร์ เอ่อ สนามบินขอนแก่นจุดบริการ นี่ เป็นเคาน์เตอร์ของแท็กซี่มิเตอร์ เบลลีนี่ Grab and Go อ่ะ อ่ะ ก็จะมี บอกไฟล์บิน อ่า ประมาณนี้นะคะ นี่ภาพรวมของสนามบินใหม่ ของเราสนามบินขอนแก่นนะคะ นี่เลย อ๋อ กว้างขวางดีค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะ เอ่อ ก็จะมีเคาน์เตอร์ให้เช่ารถต่างๆนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีหลายๆแบรนด์ตามนี้เลยนะคะ Top Rent a Car อะไรนะ Top Car Rent ค่ะ Thai Rent a Car Elvis แล้วก็ Sweet Car Rent อ่า Chic Car Rent แล้วก็ Hertz นะคะ อืม ค่อนข้างครบเลยนะคะ เคาน์เตอร์สำหรับรถให้เช่า อืม กว้างขวาง กว้างขวางค่ะ ใครมีโอกาสลองไปใช้บริการดูนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีคนค่ะ รองรับคนได้มากเลยทีเดียวค่ะ สนามบินใหม่ของเราที่ขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินลงไปข้างล่างกันค่ะ ไปดูว่าชั้นข้างล่างมีอะไรนะคะ ก็จะเป็นโซน เอ่อ ขนส่งสาธารณะเนาะ บริการแท็กซี่ ขายตั๋วรถบัส อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะมีรถวิ่งเข้ามาก็จะเห็น ได้เลย นะคะ จุดขนส่งสาธารณะ ก็คือใครที่ออกจากนั้นมาปุ๊บก็ ลงบันไดเลื่อนมานะคะ มาที่ชั้นหนึ่ง ได้เลย อืม Drop off only นะคะ ตรงนี้ drop off only คืออะไร ก็คือจอดรับส่งเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า สนามบินขอนแก่น นี่เลย สนามบินขอนแก่นค่ะ รถเข็นกระเป๋าค่ะ โอ้ เรียงราย พร้อมสำหรับทุกคนที่มาเยือนค่ะ จุด drop off นะคะ เรามาจากทางชั้นหนึ่ง ไหนอยู่ชั้น G เดินขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปเลยค่ะ อาคารผู้โดยสารขาเข้า นี่เลยค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ บันไดเลื่อน ใครสะดวกลิฟต์ก็ลิฟต์ได้เลยนะคะ ใครสะดวกบันไดเลื่อนก็บันไดเลื่อนเลย อืม ค่ะวันนี้เราก็พามาทัวร์สนามบิน ขอนแก่นนะคะ ปัจจุบันเป็นท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่นนะคะ ขอนแก่น International Airport นะคะ เป็นสนามบินที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่นะคะ คือเมื่อก่อนสนามบินขอนแก่นก็มีอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่า จะเล็กกว่านี้นะคะ ความสะดวกสบาย ความกว้างขวาง ลานจอดรถอะไรต่างๆ ก็จะน้อยกว่านี้นะคะ ก็คือตอนนี้ถูกพัฒนามาเป็น International Airport ก็วันนี้ได้พาทุกคนมาเขาเรียกมารีวิวเนาะ พาทุกคนมาดูนะคะ อัปเดตว่าสนามบินขอนแก่นที่เพิ่งสร้างเสร็จเนี่ยค่ะ เป็นยังไงนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดชมคลิปต่อๆไปของพวกเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ